จ้าสบายดีเนาะวันนี้ก็อยู่กับซ่อง โตอ้นสตูดิโอเนาะโอเคสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนวันนี้อาจจะแปลกใจว่าอันเฮาไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่กับบรรดา ผู้ใดก็บ่ฮู้เนาะเนาะอันนี้ก็ลูกมือเนาะโอเค วันนี้เฮาก็ สิไปหาปลาแม่นบ่ แม่นบ่
แมนแมน
โอเคไปหาอยู่ไส
อยู่น้ำ
อยู่น้ำเนาะ
หาอยู่หาอยู่
เฮาจะบ่ได้รักของกับเจ้าก็คือเราต้องไปหาเนาะนั่นแหละ เฮาก็สิไปหาปลาเนาะนี่อุปกรณ์ของเฮาก็มีนี่
สู้จังน้อยนะ
ไม่ยังล่ะ
แห่
อันนี้ไม่ยัง
อันนี้ก็น่า
หน้านั่งยิงนั่งแง่นอนเดียวไป
เออ
เฮาก็สิไปอ่าไปที่แม่น้ำเนาะแม่น้ำปะคนใน แม่น้ำนี่แหละแม่น้ำอเมซอน เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันว่าเฮาสิอ่า
เขาเจอเดียว
ได้กินอีหยังบ่ได้ป่าด้วยปกได้ป่าอย่างบ่เนาะไป อันนี้เนาะเฮาก็เดินข้ามขัวเนาะสะพานไป สะพานไม้ไผ่
ไปโก้มาไปเองก็ไป
ก็บ่ได้มาแบบ แบบนี้โดดแล้วเนาะก็คือหลายปีเติบสี่ห้าปีละที่เฮาสิไป ไปเบิ่งกันว่าธรรมชาติอยู่บ่อนนี้เนาะมันจะยังอุดมสมบูรณ์ หลายส่ำใดเนาะนั่นละทุกคน นี่เฮาก็ย่างมา ที่สวนแล้วเฮาสวนละ นี่ ทางลุ่มก็จะเป็นแม่น้ำเนาะแม่น้ำที่เราจะไปดับ ยิงปลากันหาปลากันวันนี้ โอเคแล้วตอนนี้เราก็มาที่เกาะกลางแม่น้ำแล้วนี่แม่น้ำที่เราจะไปก็คือมาหาปลาเนาะคือแม่น้ำใหญ่เนาะเห็นปะ
แมนแมน
อ่ะเป็นจังไง วันนี้กะว่าเราสิได้ปะ
ได้ได้
ได้เนาะนี่
เออ
มือ
เสือ
เสืออย่าง
สีเทา
เออมากับสองโตนี่เนาะโอ้โหสิได้หรือเปล่า เอาล่ะเดี๋ยวเราเบิ่งกันว่า ชี้ขั้นตอนอหย่างแล้วก็สิได้ปลาอย่างเนี้ยโอ้โหน้ำเย็น
มึงชี้แยกนี้ไปใช้
น้ำเย็นมากทุกคนนี่ โอ้ ดับเลย น้องก็จะมีอ่าหน้ายิงแล้วก็ มีหน้ากากพร้อมจะดับเนาะ นี่เนาะเมื่อกี้เนี่ยเขาก็คว้างได้ตัวนึงนี่
บักโซก
แล้วทุกคนเนี่ยเขาก็ได้ปลามาแล้วตัวนึงเนาะเดี๋ยวซัมซิกินมันนี่เนาะ ใช่ใช่
พี่พี่พี่
โอ้โหปลากระบักโซก นี่ นี่ ปลากำหูกำเบิดตัวเลยเราไม่เห็นเลยอ่ะ เขาก็ชี้ใส่อ่าข้องไว้นี่ ใส่ข้องใส่ขาไว้ หนึ่งตัว โอเคเนาะเดี๋ยวอ้นจะมาลองคว้างมึงว่ามันคว้างได้หรือบ่เมื่อกี้ก็เห็นน้องเฮ็ดไปละ ก็คว้างได้เนาะเดี๋ยวเบิ่งกันสีมืออะไรมือ ว่าสิได้หรือบ่นี่ขั้นตอนแรกในการคว้างแหวก็คือ ซ้อมก่อนเนาะ มันเฮ็ดยุ่งมา ได้ นี่เราก็เอานี่ขึ้นเทิงบ่าแล้วก็เกี่ยมท่าห้างไว้แล้วก็แบ่งสัดส่วนให้มันเท่ากัน เพื่อเวลาที่มันคว้างออกไปมันจะ กระจายได้ดีแล้วมันจะเป็นม้วนๆ ไป เดี๋ยวตามไปเบิ่งว่า ยังโอเคเนาะนี่เอาไปคว้างมึงว่ามันสิได้หรือบ่เดี๋ยวไป เอาใช่เดี๋ยวนี้ละ
ยังบ่เห็น
โอ้โห เมื่อกันมาลุ้นกันนะว่าจะได้หรือบ่ โอ้โหโอ้โหทุกคนทุกคนนี่นี่ป่าห้ายังวะนี่ โอ้ป่ายังไงนี่ ป่าตาบอดอะ
โอเค
<laughs> โอเค
เออ
ได้เสียเนาะ นี่เราเนาะความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำเนาะ เระแม่
กำจนบ่ได้เจ็บไอ้ปลานะ
ก็ได้ตัวเดียวเนาะ สมีเขาก็เอาอะ
อ่า
ทอดเอาเบอร์ทอด โอเคเนาะตอนนี้เขาก็คว้างมาระยะนึงแล้วรู้สึกว่า ก็บ่ทันแบบหมานเทื่อเนาะเดี๋ยวไปลองมึงนั่นอีกไป น้ำไหลแห้งเลย ป่าอาจจะมีอยู่นี่ ลุ้นกันพี่น้อง ได้หรือบ่ ก็ บ่บ่ได้ยังเนาะ มันบ่คือสมัยก่อนแล้วเนาะว่าสมัยก่อนนี่ โอ้ป่าหลายเนาะป่าอยู่ในแม่น้ำตัวนี้มันสลาย มาตอนใดได้ตอนนั้นเนาะได้เมื่อ <laughs> ตอนนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าเอาสิได้ป่าอย่างบ่เติม
หักแล้วแม่
แบบเงียบเนาะเงียบสงัดเนาะใส่ป่าแบบว่า อาจจะอยู่ในวังเลิกเนาะ จากนั้นแหละทุกคนยังโมมีวี่แววเนาะ อย่าท้อเนาะอย่าท้อมีเดียวไปเรื่อยๆ อันคนที่ดาบก็หายตัวไปแล้วตอนนี้เนาะ
ยังนะแม่
ฮะ
แล้วเบาโอ้โห
กระโต้
ได้ได้เลย
ได้
โอ้ท่านผู้ชม
สองโตเฮ้ยนี่
นี่ นี่ โอ้ปลาตาบอดอีกแล้วนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาซ้ำเนาะบ้านบ้านเราเป็นปลาซ้ำบ่ นั่นละเดี๋ยวเอาไปขึ้นฟังแล้วเพราะโตมันใหญ่ เดี๋ยวมันสิรุด
เต็มคลองมันนี่แหละ
เราได้ไปสองตัวแล้วนี่ นั่นไง ปลาซ้ำกับปลาขาว
จะพอไปอยู่เลยไม่ยันนี่เหรอ
บ้านเจ้าเอิ้นป่าอย่างนี้ ถ้าฮู้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้หลายหรือบ่นี่ โอเคเนาะเราก็ได้มาอีกตัวนึงแล้วโอ้เกือบ
อืม ซื้อเลย
นี่นี่โอ้โหปลากระบักโซกเนาะปลาซบใหญ่ ละ โอเคเนาะตอนนี้เราก็รู้สึกว่า ปลาตึกตึกตึกตัวใหญ่ๆเลยบอกเลยโตซ้ำ โตซ้ำโอ้ย
ไม่อยากจะโม้เลยเลย
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะได้หรือบ่มันก็ยังใช่
เอ้าก็ยิงไงนะ
อ่ะ อ่ะใส่
นั่นไง
ใส่ใส่
เอา ปัง
เห็นอยู่นะเมื่อกี้
นี่
โอ้นี่แหละทุกคนโอ้โหโตเบลเลอร์เลยอ่ะกินได้เจ็ดหมู่บ้านนั่นแหละทุกคน
เจ็ดดูปะ
นั่นแหละ กินได้แบบโอ้โหนั่นแหละ นั่นแหละทุกคน นี่แหละ เนี่ย
เอา มุดนั่นเหรอ
โอเคเขาที่ลอกคว้างไปจนมันอันนั้นแล้วล่ะ จนได้หลายๆแล้ว ไป ไปต่อ นั่นแหละนั่นแหละโอ้โห ปลาตัวใหญ่มากเลยทุกคนโอ้โหบอกเลย
ใส่ใส่เฮ้ย
โอ้ปลาตัวบักใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ มันละโอ้โหนี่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 โอ้โห
มันจะค่อยนะเฮ้ย
เกือบเห็นตัว
ฮะ
เออใส่ไป
ฮะ
เนี่ย
นับมึงไปครับ
โอเคเนาะเราก็ได้มาอีกแล้ว ตัวนึงนี่
เอาท่าดูไหม แล้ว
หมอดำจักจีเอามายังให้อย่าง นี่ รู้สึกว่าตอนนี้เรา นี่นี่ ไม่ได้ลายเลย นี่ โห แล้วเก่งก็หงเก่ง แล้วทุกคนโอ้โห วิธีการเอาป่านี้ต้องเราต้องขึ้นมา ถึงภูเนาะเพื่อเขาเจีย นี่ ป่ามันลายตัวเนาะ
โอ้มันวางกันเลย
นี่ เนี่ยนั่นนะ
นั่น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 
ป่ามันดิ้นท่านผู้ชม
เอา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 
นี่ ตกถึงแหนด้วย
เป็นตกช่องเองนึงเฮ้ย ได้ได้ยังจะอีเลย
มีแต่ป่ายรุ่นเนาะ นั่นแหละคุณผู้ชม นี่ เบิ่งกันมาชีวิตยังกินนะนี่ปลาเค็งโอ้แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาปุ๊กปลาปุ๊ก
ปลาโป๊กโป๊ก นี่โอ้ หลายตัวอยู่ด้วยนี่ นี่ นี่แหละหากิน
ได้ห้าโตเนาะ
นี่ตอนนี้ตอนนี้โอ้โหนี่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 เห็นเนาะเห็นเนาะโอ้โห บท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 ตามก็สิบตัวแน่นอนนี่ งานนี้บอกเลย โอ้ โอ้ โอ้โห โคตรใหญ่พี่น้อง
สิบโตเลยมันตั้งกว่าสิบโต
โอ้โอ้ได้เต้นตัวเดียวเนาะเยี่ย
มันตั้งกว่าสิบโตเนาะ
โอ้พี่นี่เห็นเข้าวางกันแหละ
เหนื่อยนะ
โอเคเนาะตอนนี้เราก็หาป่ารู้สึกว่าได้หลายเลยเนาะทุกคน เนี่ยเราก็สิมาอันพอกินแล้วเราก็สิมาดังไฟเนาะ
พอกินแล้วเนาะพอกินแล้วเนาะ
มาดังไฟ เพื่อเราจะอ่า มาปิ้งหรือมาย่างมาทอดนะเดี๋ยวเราจะเฮ็ดเมนูอย่างไรมากินเนาะ นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็ หา ฟืนเนาะเพื่อจะมาดัง นี่
มีเลยเบ้ย
โอเคเนาะตอนนี้ไฟเราก็ ลูกเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเรากะป้าเป็น ถ่านไฟเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาปลามาปิ้งนั่นละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันปลาได้หลายเท่าใด ปลาที่เราหามาได้เนาะเห็นหน้าพร้อมเนี่ย แล้วก็นี่ เราจะมาเทกันว่าได้หลายสำใดแล้วนั่นละทุกคน นี่ โอ้โหเยอะ
ซ้ำสิกินมันนี้
สั่งจะกินพี่น้องเอ้ย เขาเข้ามาเอาใกล้ๆ
กินจนว่าหมดใช่ไหม
ตกตักแน่ นี่แหละทุกคนปลาที่หามาได้แล้ว โอ้โห บเลอบลาเนาะ นั่นแหละเขาคือมาจี้กินเนาะปิ้งกินนั่นแหละ เดี๋ยวเอาไปตัดไม้ก่อนเนาะเอาหน้ากูดิ เดี๋ยวเขาจะไปตัดไม้เนาะเพื่อมันเสียบแล้วก็ปิ้งนั่นแหละ นี่เขาก็ตัดไม้ปิ้งมาแล้วเขาก็สิปิ้งเนาะ ปิ้งย่างแบบ กินแบบง่ายๆเนาะ ถึงถึงโตจะบ่ใหญ่หลายแต่ว่าก็
ใจเกินร้อย
ภูมิใจเนาะที่เขาหามาได้เนาะคนที่หามาได้ก็แทบเป็นแทบตายตายแทบสารา แน่ ปิ้งเนาะเขาก็สิทาเกลือเนาะเอาเกลือมาพร้อม
มีหมดเนาะ
ได้ นี่ น่าจะแซ่บอร่อยเลยแหละงานนี้
เอาเลย ตอนนี้ก็สมาชิกเนาะกำลังนำปลามาปิ้งเนาะเป็นปลาที่ใหญ่สมควรเนาะถ้าบ่ซูมนี่คือบ่เห็นเลย <laughs> เป็นจังไดหาปลานี่ม่วนบ่ ม่วนม่วน ม่วนเนาะปกตินี่บ่ได้มาแบบนี้มา มาก็เจ้าได้มากูบ่ได้เนาะพวกหากินบ่มา มาพูดนั่นแหละ
อืม อีกเลย โอเคนะตอนนี้เราก็ปิ้งป่าไปที่ม้อยแล้วใช่ป่าสุกหรือเปล่า
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้ว สุกสุกกันหมดสองตัวแล้ว
อืม นี่เรามากินป่ากันเรื่องว่าป่าอยู่นี่มันแซ่บหรือเปล่ามา
อ๋อห่อเลย
กินเปิ้ลให้ตะกี้ฮะ
งอสกีตัวตัวเยอะ อ่ะเป็นนัวขึ้นมานะแม่
ยังประจำ
เนาะอือหือแซ่บ
อืมบ่มีข้าวแล้วค่ะเนาะ
อือหือ แซ่บไปดิ
ลืมเขา
คันให้บัดนี้
เสียทีเนาะ
ครับ อะไร
ลืมเขาเนาะ
หนึ่งข้าวไปหนึ่ง
แสบแสบ
มึงแซ่บมึงฮ้อน
เกลือก็บ่ได้เกมนี้ไง
อะเกลือก่อน
เอาไหม
เกลือเกมมันยังอะเกลืออีกโอ้โห เนาะ
แสบแสบ ตัวใหญ่ๆใหญ่ที่สุด
โอ้
ไทยหึ่งนี่ไม่อ้าย
<laughs> ขี้อ้ายอ้าย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหุยจะไล่แบบ
อ้ายมีแต่เฮาดิจ้ะ
เจอกันเรื่องคนนึงเลยเจอกันนะฮะนะ ปากกับบักสู้เห็น ขี้หายกันเลย
โอเคนะตอนนี้เรากินเป็นที่เรียบร้อยละเป็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยละเป็นยังไงแซ่บบ่
แสบแสบ
แซ่บได้หรือแซ่บ
แสบโซ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆเนาะเอาชีวิตแบบหนีจากโควิดนั่นแหละ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ช่องโตอ้นสตูดิโอเนี่ยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย